รังสรรค์ด้วยดาราวดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สายเลือดของมันทยา
รัก แต่แก้วตา เหมือนบุญค่า ทุกนับทา มีนางเอกป้ายแดงเมื่อไรจะแต่งกับพี่
แหม ยังเด็กอยู่เลย
ให้แม่ไปขอกับพ่อกับแม่รับพี่ ลูกสาวพ่อมีโปรดปราณีหน่อยนะ
ดาวตลกเสมอ แอะแอะ
รักจริงใจต้องถามคุณยายคุณย่า บอกอยากมาขอ ยังต้องรอ เวลา
นัตตี้ ที่น้อยใจ
แต่งตัวไม่เหมือนลิเกพี่เหมือนคนส่ง แต่น้องไม่ขอพ่อก็ไม่ว่า ขอเพียงสัญญาจะแอบไปหาบ้านน้อย
บอกเลยพี่ไม่เคยเจ้าชู้จะรักแต่ชมตรูรักที่มีอยู่เกินร้อย
จะเชื่อคำกลัวเจ็บช้ำซ้ำรอยเปลี่ยนใจ บ่อยๆนางเอกกี่ร้อยกี่ร้อย
โอ้ยปวดใจจัง
แหม
โอ้ น้องนางอย่าไปฟัง คำใคร
ที่สุดที่รักผู้หญิงต้องมา อย่างไร
ไม่มีหรอก
อย่าหา จะเล่ไร ดูแล้วเชื่อไม่ได้
โปรดจงเชื่อใจ ที่ไม่รักใคร ละออมจ๋า
ตอบแล้วคนเดียวแล้วเพคะ
รู้ได้ไง
นี่ อย่า ตะล่อมที่สุดเลย อืม นี่ ปล่อยนางสนิทบ้างสิเพคะ
บอกเลยพี่ไม่เคยเจ้าชู้จะรักแต่ชมตรูรักที่ไม่อยู่เกินร้อย
จะเชื่อคำกลัวเจ็บช้ำซ้ำรอยเปลี่ยนใจ บ่อยๆนางเอกกี่ร้อยกี่ร้อย
โอ้ยปวดใจจัง
ปวดให้จริงเถอะ
โอ้ น้องนางอย่าไปฟัง คำใคร
พี่สุดที่รักผู้หญิงนั้นมาอยากไกล
ไม่มีใครเขาอยากจะอยู่ใกล้หรอก
ดูแลรักดูแลเชื่อ ไม่ได้
โปรดจงเชื่อใจ พี่ไม่รักใคร แล้วอ้อม จ๋า ไม่เป็นไรหรอกก็เราเป็นคนรักกันไง แต่เราดีรู้ไหม
กูรำคาญชุดตัวเองแล้ว โทษกูไม่ได้นะต้องโทษอีเหี้ยแรงเอฟมาจัง เอฟแต่ชุดอีเหี้ยอะไรกูก็ไม่รู้
อ้าวเออพี่แนนมีผมเป็นตุ๊ดเนี่ย
พี่นรังสรรค์เนี่ย รักดาราวดีมากๆเอาไว้
ขออนุญาต
อีกไม่กี่เวลา เมื่อเสด็จพ่อกฤษดาสละราชบัลลังก์เมื่อไหร่ ไม่ว่าสิงหานุวัฒน์น้องพี่ หรือว่าตัวพี่เองจะได้ขึ้นครองราชย์ พี่ก็จะดูแลดาราวดี แล้วพี่น่ะจะบอกกับเสด็จแม่ของพี่ว่ายอดรักของพี่เพียงหนึ่งเดียวก็คือดาราวดีของพี่คนนี้
เป็นบุญของหม่อมฉันยิ่งนักที่พระองค์ท่านทรงเมตตาแต่หม่อมฉันหวั่นใจอยู่เพียงเรื่องเดียวนั่นก็คือพระองค์ท่านนรังสรรค์สิงหานุวัฒน์ ขอเจ้าพี่นั้นอย่าทะเลาะเบาะแว้งกับน้องเลยนะเพคะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิงหานุวัฒน์น่ะ ไม่ชอบพี่เรื่องอะไร แต่ยังไงสิงหานุวัฒน์ก็ยังเป็นน้อง พี่ไม่ถือโทษโกรธ
วันนี้ที่หม่อมฉันมาหาเจ้าพี่หม่อมฉันอยากจะทูลลากลับไปหาพ่อสินทุนะเพคะ
อ้าวจะกลับบ้านเหรอถ้าอย่างนั้นพี่ฝากความคิดถึงไปถึงท่านลุงสิงห์ทุด้วยละกัน
เพคะ แล้วน้องจะรีบกลับมานะเพคะ
เดินทางดีๆนะแล้วห้ามไปมองผู้ชายคนอื่นรู้ไหม
ไม่มีหรอกเพคะ
เขาหึงนะ
เออ
คำพูด
แต่ร้องด้วยนะ
ดาราวดีฟังพี่ปรารภ ใช่พี่กล่าวชมให้ระทมได้ เมื่อพี่จากคนดีน้องอย่ามีใจ ให้กับชายอื่นได้ชื่นชม
ความรักปักใจ ชายยมรู้ ยอดพระทูปัญใจ ที่ชายชม แม้วันใดรักนี้ จะมี คงคงจะสมสาใจ เชิญชายชา
ตัวไปไกลวัง อย่ ห่วงหา แก้วตาอย่าทำตนเช่นคนทัน จะตัดเป็นชิ้นใหญ่น้อยสักร้อยพันไม่เคยหวั่นถึงความจะตามมา
ความรักมีฤทธิ์ดุจพิษธนู ถ้าจะอยู่เรือจะไป ไกลจากข้า
ความรักอย่าล้อเล่นเช่นผักปลา ใช้ปัญญาเรียนรู้ ดูให้ด
น้อมทูลลาแล้วเพคะ
ี
ผมฉันจะรีบกลับมารับใช้พระองค์
ดูแลตัวด้วยนะจ๊ะ
เพคะเจ้าพี่
ด้วยความรักของทั้งสองพระองค์ท่านและรังสรรค์